ครับ ในในช่วงนี้นะครับผมอยาก มีแนวความคิดนำเสนออยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรก ก็คือ ในผังรายการนะครับที่จะเรียนเชิญทนายท่านใดหรือผู้รู้ท่านใดที่จะนำแนวความรู้มาแชร์ห้านาทีสิบนาทีเนี่ยนะฮะ ทางผู้ดำเนินรายการอาจารย์ผู้วิเศษนะครับก็ควรจะ เขาเรียกว่า โทรศัพท์นะฮะโทรโทรไปคุยส่วนตัวก่อนนะครับแล้วก็ขอ ขอหัวข้อที่จะแชร์ในช่องนี้นะฮะ เมื่อท่านรับปากแล้วเนี่ย ก็ท่านท่านก็คงจะไม่พลาดแล้วครับเพราะว่าท่านท่านรับปากว่าจะแชร์ปุ๊บเนี่ยในคราวต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นท่านท่านเข้ามาในช่องนี้ทันทีแล้วก็เปิดโอกาสให้ท่านได้แชร์ตามหัวข้อที่ตกลงกันไว้นะครับ ถ้าหากว่า ไม่มีท่านใดที่ระบุหัวข้อล่วงหน้านี่นะฮะเพราะเรื่องกฎหมายบางบางเรื่องนี่นะมันจะต้องเตรียม เตรียมตัวบทเตรียมประสบการณ์เตรียมเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าตัวอย่างคำพิพากษาแบบนี้นะผมก็เรียกไม่ถูกนะ ต้องเตรียมล่วงหน้าพอสมควรนะครับแม้ว่าจะเป็นเวลาห้านาทีหรือสิบนาทีที่ที่จะมาแชร์นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะจะมี ในช่องนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวเฉยๆนะฮะก็จะไม่ผู้รับฟังก็จะจะขาดสาระประโยชน์ไปนะครับอันนี้ความความคิดที่หนึ่งนะครับความความคิดที่สองนะครับ สำหรับท่านพี่น้องทนายความที่ อยากจะเพิ่มเติม เพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ ขอให้ติดต่อผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับโดยติดต่อมาทางท่านทนายทักษิณ กินรีนะครับติดต่อมาเบอร์สำนักงานทนายทักษิณเลยนะครับแล้วก็ ผมจะ คือคือตอนนี้เนี่ยผมทำงานเป็นจิตอาสาอยู่แล้วนะครับทางด้านภาษานี่นะฮะงั้น ถ้าท่านต้องการ ให้จะปรึกษาผมในเรื่องของ ภาษาอังกฤษทางทางด้านกฎหมายนี่นะครับก็ยินดีนะครับยินดีไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ติดต่อผ่านมาทางท่านทนายทักษิณได้ทันทีเพราะว่าเรื่องข้อกฎหมาย ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องเลยนะครับผมย้ำว่าทุกเรื่องเลยผมต้อง ผ่านทางท่านทนายทักษิณกินรีก่อนนะครับและอย่างหนึ่งก็อยากให้เกียรติท่านเพราะท่านเป็นเจ้าของผังรายการนะครับ เอ่อเอ่อแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมั่นใจว่าท่านทนายทักษิณจะให้คำปรึกษาผมได้ในเรื่องที่ว่าจะเอาตัวบทตัวไหนเนี่ยนะหรือข้อสัญญาอันไหนเนี่ย เอ่อ เป็นภาคภาษาไทยนะครับผมถึงจะได้แปลถูกนะครับ นะ ความรู้ด้านกฎหมายผมจะอิงแล้วก็ขอความรู้จากท่านทนายทักษิณก่อนเป็นอันดับแรก ท่านต้องการที่จะให้ผมช่วยเรื่องอะไรบอกล่วงหน้าเลยครับนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับผมทำงานใน ในฐานะจิตอาสานะครับตอนนี้ นะนี่นี่คือสองเรื่องที่ผม อยากนำเสนอใน ช่วงนี้ครับ